มันก็เจ็บท้องแล้วก็ทีก็ล้าวออกหลัง
อืม
แล้วกินยาที่เราผ่ามาเนาะหมอบอกยาบางตัวมันกัดกระเพาะ
อืม
มันก็หายขาดไปเลยหายจนหายตอนไหนเราไม่รู้ลืมตัว
อืม
ดีขึ้นอ่ะ
ทานง่ายไหม
คือจากไปไหนเราต้องพกยาตอนนี้เราก็ไม่ต้องพกยาไปแล้วไงมันก็ดีขึ้นอ่ะจากเดินไม่ดีก็เดินได้คล่องเหมือนเดิมแล้วอ่ะพอใจแล้วจ้ะธรรมดามันหนักมันเยอะมันจะอึดอัดตอนนี้หลวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ใส่ไม่ได้ก็รื้อมันใส่ได้แล้วอ่ะก็เจอใครก็ทักเอ๊ะทำไมไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กขึ้นอาหารเสริมชุดนี้จ้ะได้ผลเพราะเราใช้แล้วได้ผลกับตัวเราเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแม่แหววนะคะ ที่เป็นลูกค้านะคะที่ให้เราดูแลโปรแกรมสุขภาพเฉพาะบุคคลให้ในเรื่องของการลดไขมันนะคะ เพื่อหนึ่งนะคะลดโรคค่ะสองค่ะ กระชับรูปร่างนะคะแม่แหววสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่แหววอยู่จังหวัด
จันทบุรีจ้า
จันทบุรีนะคะวันนี้นะคะจะมาขอให้แม่แหววเนี่ยนะคะเล่าความประทับใจในการใช้เซ็ตผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลรูปร่างน้ำหนักแล้วก็ลดโรคของแม่แหววนะคะ
จ้า
เดิมแม่แหววมีรูปร่างน้ำหนักตัวเยอะไหมคะ
75 กิโลจ้ะ
อืม
แล้วปวดสะโพกไปผ่าสะโพกมาหมอบอกต้องลดน้ำหนัก
อืม
แล้วมันลดไม่ได้ ลด
ทำไมลดไม่ได้
เพราะเราเป็นเบาหวานกินน้อยมันก็เป็นลม พอกินเยอะปุ๊บมันก็อ้วนแล้วหมอบอกลดเราลดไม่ได้ มันกินน้อยมันก็หิวเป็นลม
หิวเป็นลมเคยเป็นลมแบบหนัก
จ้ะมัน เป็นลมประจำมือตีนอ่อนลุกไม่รอดเลยเหงื่อแตก
ๆอืม
เหมือนคนอาบน้ำเลยอ่ะจนจะไม่ไหวเลยอ่ะถ้าเรากินน้อยเนี่ยเราแบบเรือจะลดน้ำหนักไงแต่เราลดไม่ได้ลดปุ๊บเบาหวานมันต่ำเราก็จะเป็นลม
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะกลุ่มเบาหวาน
ใช่ ใช่
นะคะแล้วอาการปวดเข่าปวดสะโพกนี่มันเป็นเพราะเราน้ำหนักตัวเยอะหรือว่ามันเป็นเพราะอะไร
คือเราปวดสะโพกเดินไม่ได้หมอเลยให้ผ่าตัดเนาะผ่าตัดใส่กระดูก ใส่เหล็กเข้าไปแทนอะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอะเราน้ำหนักเยอะหมอบอกต้องให้ลดน้ำหนักเดี๋ยวขามันเล็กแล้วตัวมันใหญ่ ที่ผ่ากระดูกไปเนี่ยจะรับน้ำหนักไม่ไหว
ค่ะ อืม
ตอนลดไม่ได้ แล้วไงลูกชายก็เลยแนะนำ
ลูกชายก็เลยแนะนำเซตนี้ให้
อาหารเสริมตัวนี้ให้
อ่า
จากน้ำหนัก75 โลตอนนี้ลงมาเหลือ68 กิโล แล้วก็ทำให้อาการที่ว่าเราเดินไม่ได้หลังจากผ่าตัดเนี่ย มันเดินดีขึ้นอ่ะมันเดินได้แบบจะปกติอยู่แล้วอ่ะธรรมดามันจะเดินไม่ได้มันจะเดินโยกเหมือนเดินคนขาไม่เท่ากัน
เอาเหรอเดี๋ยวแม่เหรอลองเดินดูสิเดินปกติ
แต่ตอนนี้มันเดินปกติแล้วอ่ะเดินได้เป็นปกติแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ปกติมันจะต่ำข้างสูงข้าง
อ๋อเดิน
แบบเดินโยกเลยอ่ะ
อ๋อเดินเดินกระเพกอย่างนี้ใช่ไหม
กระเพกเลยอ่ะแล้วพอ
อ๋อ
ลูกชายเอาอาหารเสริมชุดนี้ก็มาให้เนี่ยมันก็กินมันก็ดีวันดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆอ่ะจากเดินโยกกลายเป็นตอนนี้เดินดีเหมือนปกติแล้วอ่ะ
อืมนะคะก็คือปัญหาเนี่ยนอกจากที่มีเรื่องเบาหวานใช่ไหมคะเรายังเป็นเขาเรียกกระดูกทับเส้นไหมคะแม่หวัง
จ้ะ จ้ะ เขาบอกกระดูกเสื่อมอ่ะ มันต้องตัดกระดูกทิ้งแล้วเอาเหล็กใส่อ่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
มีจ้ะ
อู้เท่าไหร่คะ
ค่าใช้จ่ายสูงอยู่
ประมาณเท่าไหร่บอกเป็นตัวเลขได้ไหมคะ
ข้างนึงก็เป็นแสนนะจ๊ะ
ข้างเป็นแสนแล้วใครจ่ายคะเนี่ยเบิกได้ไหม
จ้ะ ไม่ได้ต้องจ่ายเอง
ไม่ได้ต้องจ่ายเองโอ้โหหาเงินมาทั้งชีวิตเนาะมาเปลี่ยนแข้งเปลี่ยนขาเพราะว่าน้ำหนักเกินนะ
จ้ะ จ้ะน้ำหนักมันเกิน
วันนี้ค้นพบวิธีที่ง่ายแล้วคือหนึ่งแม่แบบเป็นเบาหวานไขมันความดันนะคะไม่สามารถที่จะลดปริมาณอาหารได้ในช่วงระยะเวลาของการลดน้ำหนักนะคะทางเรานะคะก็ให้คำปรึกษาแม่แหววไปนะคะว่าวันนี้แม่แหววต้องเสริมสุขภาพในเรื่องของโปรตีนคุณภาพนะคะดีโปรนะคะจะเป็นโปรตีนคุณภาพนะผู้ป่วยเบาหวานไขมันความดันหรือว่าใช้ยาเป็นประจำเนี่ยทานได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะปริมาณโปรตีน1ซองนะคะทดแทนมื้ออาหารได้1มื้อนะคะปริมาณโปรตีนอยู่ที่25
จ้ะ
กรัมค่ะแม่แหววคะตอนช่วงทานโปรตีนเนี่ยแม่แหววทานช่วงไหนคะ
ทานตอนเย็นแทนข้าวเย็นจ้ะ
ทานตอนแทนตอนข้าวเย็น
คือข้าวเย็นไม่ทานเลยทานโปรตีนมันจะอิ่มตลอดไม่หิว
ไม่หิวแล้วมีอาการอ่อนเพลียหรือว่ามีอาการแบบผิดปกติไหมคะ
จ้ะ ไม่เป็นไงปกติทุกอย่างเหมือนเราทานข้าวนั่นแหละ
เหมือนเราทานข้าวนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยเราลองงดมื้อเย็น
จ้ะทานข้าว
เคยงดมื้อเย็น
เคยงดแล้วงดไม่ได้เป็นลม
เป็นลมแต่พอมากินตัวนี้แค่ซองเดียว
จ้ะตอนเดียวมันอิ่มได้ทั้งคืนคือแทนข้าวมื้อเย็นได้มื้อนึงเลยอ่ะ
ไม่มีอาการเป็นลม
ไม่เป็นไรไม่ปกติทุกอย่าง
อ๋อปกติทุกอย่างนะคะอันนี้ไม่แบบทานแทนมื้อเย็นแค่วัน
จ้ะ วันละซอง
ละซองนะ
ก่อน
แล้วหลังจากนั้นนะคะด้วยสุขภาพของแม่แหววมีปัญหาหลายส่วนควบคู่กันนะคะเราจึงแนะนำให้เหมาะกับสุขภาพของแม่แหววแล้วก็ไม่กระทบต่อการเป็นโรคประจำตัวของแม่แหววด้วยก็แนะนำตัวนี้ค่ะลาฟิต้านะคะจะสังเกตเห็นรูปร่างของแม่แหววนะคะมีช่องท้องค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็มีสะโพกที่ค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้เข่าแล้วก็เท้าของแม่แหววที่เล็กเนี่ยมันต้องรองรับน้ำหนักส่วนนี้ก็เลยแนะนำตัวลาฟิต้าที่จะช่วยในเรื่องของกระบวนการปรับการเผาผลาญให้ดีขึ้นแล้วก็ลดไขมันช่องท้องได้ในระหว่างลดปริมาณอาหารโดยที่ไม่ทำให้มีอาการใจสั่นเลยค่ะซึ่งเป็นสารสกัดจากแอปเปิลเขียวนะคะที่จะมีสารเพคตินช่วยบล็อกไขมันนะคะที่จะทำให้แม่แหววเนี่ยควบคุมสุขภาพได้ง่ายๆสำหรับตัวนี้นะคะแนะนำให้แม่แหววทานนะคะก็คือแม่แหววทานยังไงคะ
จ้ะ วันละ2 เม็ดค่ะก่อนอาหารเช้า1 เม็ดเย็น1 เม็ด
ก่อนอาหารเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหลังจากทานตัวนี้แล้วมีอาการใจสั่นหรือว่ามีปัญหาที่มันไปกระทบต่อโรคประจำตัวอยู่ไหม
จ้ะ ปกติจ้ะ
ปกติ
จ้ะไม่มีอะไรที่ว่ามานั่น ตัวเราอะเนาะมันปกติ
ปกตินะคะ
จ้ะ
ตัวนี้นะคะหลังจากทานไปแล้วไม่แบบมีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้มันก็นอนหลับนะกินไปแล้วมันก็นอนหลับอ่ะ
ทำให้นอนหลับง่ายขึ้นแล้วก็
จ้ะใช่
เวลาที่เราควบคุมอาหารพวกทอดพวกอาหารรสจัดของเค็มไม่ได้คือตามใจปากอยู่
คือเราไม่เอา ของทอดไม่กินเลย
ของทอดไม่กินเลย
จ้ะหยุดของทอดเลยเคยจะกินไข่เจียวก็มากินไข่ต้ม จ้ะ
ก็ปรับพฤติกรรมใหม่ให้แม่แหววด้วยนะคะก็คือเราเรียนรู้ที่จะเลือกกินแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
จ้า จ้า ใช่ จ้า
นะคะก็ทำให้แม่แหววเนี่ยทานเข้าไปแล้วไม่เหนื่อยง่ายใจไม่สั่น
จ้าไม่เป็นไรปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่างอันนี้นะคะก็จะปลอดภัยมากๆนะคะไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวอยู่นะคะหรือว่าจะมีปัญหาสุขภาพนะคะก็ยังสามารถใช้ควบคู่กับการทานยากับการควบคุมอาหารนะคะโดยจะเข้าไปทำหน้าที่ในเรื่องของการบล็อกไขมันนะคะซึ่งส่วนผสมสำคัญนะของเราก็จะมีอย.นะคะมีส่วนผสมสำคัญที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการลดไขมันช่องท้องไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากแอปเปิลเขียวนะคะแล้วก็สารสกัดจากกระบองเพชรมี
จ้า
L-Carnitine นะคะที่สำคัญนะคะเรายังใส่โคไซ Q10 ให้ด้วยนะคะที่เหมาะสำหรับที่จะช่วยทำให้ดูแลสุขภาพของหัวใจได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วรายการสุดท้ายดีโปรติกซึ่งเป็นโพสไบโอติกนะคะตัวนี้แม่แหววทานยังไงคะ
ก่อนนอนจากหนึ่งซอง
ก่อนนอน1ซองนะคะเพราะว่าแม่แหววมีปัญหาในเรื่องของไขมันช่องท้องสูงก็จะมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน
จ้ะ จ้ะ
เวลาเป็นกรดไหลย้อนมันเป็นยังไง
มันก็เจ็บท้องแล้วก็ทีก็ร้าว ออกหลัง แล้วกินยาที่เราผ่ามาเนาะหมอบอกยาบางตัวมันกัดกระเพาะ แล้วเราก็เลยกินตัวนี้ช่วย
กินตัวนี้ช่วยนะคะ
ใช่ใช่จ้ะ
หลังจากทานตัวนี้ไปแล้วอาการย่อยอาการกรดไหลย้อน
มันก็ดีขึ้นอ่ะหลังๆมันก็หายขาดไปเลยหายจนหายตอนไหนเราไม่รู้ลืมตัว หายตอนไหนไม่รู้
หายไปไหนไม่รู้จนลืมนะคะ
<laughs> ใช่กินกินแล้วเราก็ลืมว่าเราลืมเนาะว่ามันหายไปตอนไหน
ค่ะโอเคนะคะทั้ง3รายการนี้ทำให้การใช้ชีวิตของแม่แหววยุ่งยากมากขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นคะ
ดีขึ้นอ่ะ คือจากไปไหนเราต้องพกยาตอนนี้เราก็ไม่ต้องพกยาไปแล้วไงมันก็ดีขึ้นอ่ะจากเดินไม่ดีก็เดินเดินได้คล่องเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ทานง่ายขึ้น ค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพตามค่าร่างกายนะคะของเรานะคะจะมีการวัดด้วยเครื่อง InBody ให้ก่อนสำหรับลูกค้าที่สามารถเดินทางไปหาได้นะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่อยู่ทางไกลต้องการให้คำปรึกษาในเรื่องของการต้องการรับคำปรึกษาในเรื่องของการปรึกษาด้านออนไลน์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะเพื่อที่เราจะได้ให้คำปรึกษาในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับสุขภาพเฉพาะบุคคลหรือว่าเฉพาะค่าร่างกายของลูกค้าเองนะคะวันนี้แม่แหววพอใจยังไงกับรูปร่างแล้วก็สุขภาพตอนนี้บ้างคะ
พอใจแล้วจ้ะธรรมดามันหนักมันเยอะมันจะอึดอัดตอนนี้หลวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ใส่ไม่ได้ก็รื้อมันใส่ได้แล้วอ่ะ
แล้วที่สำคัญผิวดีขึ้น
ก็เจอใครก็ทักเอ๊ะทำไมไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะเราไปทำอะไรมา
ดัน นั่นละสิเป็นเพราะว่าเราลดไขมันได้
<laughs> ใช่
สุขภาพเราก็ดีเซลล์เราก็แข็งแรงขึ้นก็ทำให้อายุเซลล์ของเราลดลงไปด้วยหน้าของเราก็ดีผิวของเราก็เด็กนะคะ
ใช่ เคยใช้ครีมเลยนะเพราะใช้ไม่ได้ไม่เคยใช้แพ้ทุกอย่างแล้วเจอก็เอ๊ะไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าดีขึ้นเราเอ๊ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะปกติทุกอย่างแต่ก็ทักว่าเราหน้าดีขึ้น
ค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนชมนะคะ
จ้ะ
วันนี้นะคะอยากให้แม่หมอฝากนิดนึงค่ะว่าถ้าใครที่กำลังมองหาทางเลือกในการลดไขมันหรือลดน้ำหนักนะคะแต่ยังกังวลใจในเรื่องของเบาหวานไขมันความดันหรือว่าควบคุมอาหารที่ตัวเองชอบทานไม่ได้อะค่ะให้แม่แหววแนะนำนิดนึงค่ะ
อาหารเสริมชุดนี้จ้ะได้ผลเพราะเราใช้แล้วได้ผลกับตัวเราเอง ถ้าใครอยากสุขภาพดีก็ต้องเข้ามาดูอาหารชุดนี้จ้ะเรียกไม่ถูกจ้ะ
แม่แหววทานมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ6 เดือนได้ไหมนะประมาณนั้นนะ
6 เดือน 6 เดือนนะคะ
หลังผ่าตัดมันเดินมาไม่เดินไม่คล่องไงลูกชายก็เลย ให้เข้าคอร์สแล้วก็ใช้อาหารชุดนี้
ค่ะ
อาหารเสริมชุดนี้ก็เริ่มเดินดีขึ้น
ค่ะก็ทานต่อเนื่องมา6
จ้ะ
เดือน
จ้ะจ้ะ
เห็นผลครั้งแรกจากน้ำหนักตัวลดแล้วก็รูปร่างเปลี่ยนเอวหลวมอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ชุดแรกเลยไหมคะ
จ้ะ จ้ะชุดแรกก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ
ประมาณกี่วันแม่แหววบอกได้ไหม
ประมาณสองอาทิตย์
2 อาทิตย์
จ้ะ
2 อาทิตย์เริ่มอะไรดีขึ้นก่อนคะสังเกตว่ามันดีขึ้น
ท้องยุบจ้ะ
ท้องยุบ อย่างเคสของแม่แหววนะคะก็เป็นความประทับใจเนาะที่เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก
จ้ะ
นะคะจากที่หาโอกาสลดมาหลายอย่างลดไม่ได้
ลดไม่ได้เพราะเราเป็นโรคประจำตัวลดยากมาก เป็นเบาหวานเนี่ยใครจะคิดลดน้ำหนักไม่ต้องไปคิดเลยลดไม่ได้หรอกเพราะโดนกับตัวเองแล้วลดปุ๊บเป็นลมทันที
ในการลดอาหารใช่ไหมคุมอาหาร
จะลดอาหารคุมอาหารเนี่ยลดไม่ได้เลยกินน้อยปุ๊บก็เป็นลม พอเราไม่กินกินกินเยอะมันก็อ้วน ใช่
ก็เลยว่าอยากจะฝากทุกคนนะคะว่าถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนแม่แหววนะคะแนะนำให้ใช้ชุดผลิตภัณฑ์นะคะในชุด Dms นะคะที่จะมีตัวช่วยนะคะ3รายการนี้เพื่อให้การลดน้ำหนักและการดูแลควบคุมโรคประจำตัวที่มีอยู่เนี่ยนะคะดีขึ้นได้ง่ายๆสบายๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะต้องการมีรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีเหมือนแม่แหววนะคะ
จ้า
ทักแชทเข้ามาเพื่อรับคำปรึกษาฟรีก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่แหววมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า